โดนยึดบ้านโดนยึดรถและเกือบถูกโกงเงินเดือนพระในชาติที่เกิดในตระกูลดีและก็เป็นคนรักสวยรักงามดังกล่าวมักจะทำบุญไม่สม่ำเสมอและหากใครทําไม่ถูกใจหรือขัดใจก็จะไม่ทําบุญจึงทำให้วิบากกรรมที่เคยไปโกงเขาในชาติอื่นได้ช่องมาส่งผลเห็น<อ>ไหมว่าเราเคยดำเนินชีวิตผิดพลาดกันมาทุกคนนั่แหละมากหรือน,น้อย ในทุกชาติไม่ชอบไปใครขัดใจถ้าใครขัดใจจะไม่ยอมทำบุญแต่เวลาใครพูดให้เอเลิร์ปลื้มใจหรือคนนั้นก็ไปง้อก็จะทุ่มเททำเต็มที่จึงทำให้กานเดือนเกือบถูกโกงไม่ถูกโกงยังมีสมบัติก้อนสุดท้ายไอ้ก้อนที่ไม่ทำเนี่ยพอเขาขัดใจเราไม่ยอมตามใจมาเราทำบุญตั้งเยอะนี่เป็นเจ้าภาพใหญ่างี้ไม่ตามใจก็ไม่ได้มาซื้อบริการนี่จ้ะ มาทำบุญต่างหากเพราะฉะนั้นนี่ก็เขาจัดให้ยังไงแล้วก็อยู่อย่างนั้นแต่เอาบุญเต็มที่มันประเดี๋ยวประดาวไม่ใช่อยู่ทั้งปีแต่อยู่แค่ประเดี๋ยวประดาวแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วทำบุญจริงๆกีๆ่ชั่วโมงเศจๆก็นนะแล้วก็ทำใจสบายๆซะคือทำความเข้าใจแล้วจะได้ไม่ต้องอดทนหรือไม่ต้องท้อใจหรือน้อยใจหรือแค้นใจเคืองใจนะจ๊ะ เครื่องใจมันก็เหมือนกับผงเข้าตาที่เครื่องตาเนี่ยแหละมันลืมตาไม่ถนัดในเครื่องใจเหมือนกันหรือขัดใจไม่ใช่แปลว่าขาดให้ขาวนะนี่เหมือนมีอะไรมาขัดกันนี่มาทําให้ลมลมหายใจมันขัดขัดเพราะไม่ตามใจแต่เวลามีใครมาเชียร์ที่จะอรเรสุดุด,ดก็จะทุ่มทำเพราะฉะนั้นผู้นำบุญ กะัละยาณมิตรเจ้าที่ฝึงศึกษาไว้ว่าเราต้องเปิดโอกาสให้คนทำบุญนี่นะจ๊ะนี่เราจะแก้ไขก็ต้องทำบุญสม่ำเสมออย่าขึ้นขึ้นลงลงจะทำวิบากกรรมในชาติอื่นถ้าหากทำบุญสม่ำเสมอวิบากกรรมในชาติอื่นก็จะไม่ได้ช่องแล้วเมื่อบุญส่งผลลูกก็จะรวยรวยรวยอย่างสม่ำเสมอกราบสูงขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีตกลงมาเลย